แม่พาดูของลูกชายของแม่นะคะ พี่ทองเอกของเรา เมื่อกี้วิ่งเล่นกับกำไลทอง วิ่งไปวิ่งมาเล่นกันรุนแรงมาก แล้วเมื่อกี้ก็มานั่ง ลิ้นห้อยค่ะ คงจะเหนื่อย หายใจแหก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  เหนื่อยอะลูก อ๋อเล่นกับกำไลทองสนุกมากอะลูก เนี่ยค่ะ สุดหล่อประจำบ้านของเรา ยังอยากเล่นต่ออยู่ค่ะ เมื่อกี้นั่งลิ้นห้อยไปแล้วทีหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังอยากเล่นเห็นน้องๆวิ่งขึ้นวิ่งลงบันได วิ่งขึ้นวิ่งไล่วิ่งลงบันไดเหนื่อยใช่ไหมลูก อ๋อเหนื่อย เนี่ยค่ะ ส่วนกำไลทองยังไม่หายเหนื่อยยังไม่เลิก ยังคึกคักได้อยู่ค่ะ เล่นกับสามกุมาร ยังไม่เหนื่อยเลยลูก กำลังแข็งแรงดีแล้วใช่ไหม กำไลทองแข็งแรงดีแล้วใช่ไหมลูก เนี่ยค่ะ เห็นเขามีความสุขแม่กิ่งก็มีความสุข เห็นลูกๆทุกคนวิ่งกันคึกคักคึกคัก สนุกคึกคักคึกคักกันใหญ่เลยเด็กๆ โอ้ตกรางตกรางโอ้เบรกไม่อยู่เลยเหรอทองแท่งของแม่เนี่ยฮะ ทองแท่งเบรกไม่อยู่เลยใช่ไหมลูก เนี่ยค่ะ สนุกสนานเด็กๆ ส่วนกุมารน้อยของเราก็วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยค่ะ พอวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็กระโดดขึ้นกินน้ำเฉยเลย สนุกเขาละมีกล่องใบนี้ เป็นของเล่นชั้นดีเลยค่ะ ท่าทางจะเป็นของเล่นชั้นดีเลย ไหนลูกมาแม่พาเล่นมา มาเร็วมาเร็ว พาเด็กๆออกกำลังกายกันหน่อยค่ะ วิ่งไปทำอะไรกันข้างบนฮะ ลงมาลงมา นี่ค่ะคึกคักคึกคัก ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงคมคามคมคามเล่นของเล่นอยู่ข้างบนค่ะ แม่กำไลทองพาลูกวิ่งขึ้นวิ่งลง เดี๋ยวก็วิ่งลงมาเล่นข้างล่าง เดี๋ยวก็วิ่งขึ้นไปเล่นข้างบน